อยู่ดีๆก็มีเสียงวี้ดเสียงวิ้งในหูแบบไม่มีสาเหตุ แรกๆก็รู้สึกนานๆครั้งมาที แต่หลังๆเริ่มมาบ่อยมาที มีใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่าคะ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าประสาทหูปกติดี แล้วแบบเนี้ยจะต้องทำยังไง มาดูกันค่ะ จริงๆแล้วอาการเสียงในหูแบบนี้นะคะ เกิดจากการที่เส้นประสาทหูเนี่ยทำงานมากเกินไป หรือส่วนใหญ่ที่คนอายุน้อยๆเป็นกันมากขึ้นนะคะ เกิดจากความเครียดกดดันพักผ่อนน้อย หรือบางคนนะคะอาจจะเกิดจากการที่อยู่ในที่ที่เสียงดังนานๆ ส่วนในทางแพทย์แผนจีนนะคะ อาการมีเสียงในหูแบบนี้เรามองว่าไม่ได้เกิดจากหู แต่ว่าเกิดจากตับและไต ซึ่งไตในทางแพทย์แผนจีนนะคะ เขาไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวอวัยวะไตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาดูแลหลากหลายอย่างค่ะ ตั้งแต่ฮอร์โมน การเจริญเติบโตของร่างกาย เป็นเหมือนแหล่งพลังงานของชีวิต ซึ่งเขาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับหู ยิ่งถ้าหากว่าช่วงไหนนะคะ เราพักผ่อนไม่เพียงพอใช้ชีวิตเกินพอดี เหนื่อยมากๆ พักผ่อนน้อยๆ ไตก็จะเริ่มมีความพร่องมีความเสื่อมลง ดังนั้นหูก็จะเริ่มมีปัญหาขึ้นมา ส่วนตับในทางแพทย์แผนจีนนะคะ เขาก็ควบคุมเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือด ยิ่งถ้าหากว่าเราเครียดนอนดึกนอนไม่พอ ชี่ของตับก็จะเริ่มติดขัด ทำให้เลือดในไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ค่อยดี ไปหล่อเลี้ยงหูก็ไม่เพียงพอทำให้หูเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกัน ยิ่งถ้าหากว่าเราเครียดนอนดึกเหนื่อยสะสมติดต่อกันนานๆ ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสให้มีเสียงวิ่งในหูเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนใครที่มีอาการนี้อยู่นะคะ อย่าเพิ่งกังวลไป วันนี้หมอมีวิธีบรรเทาอาการมาแนะนำให้ฟังกันค่ะ เทคนิคแรกกดจุดทิงกงและอีเฟิง สองจุดนี้นะคะ จะอยู่บริเวณรอบๆใบหูค่ะ จุดแรกทิงกงนะคะ จะอยู่บริเวณหน้าใบหู ให้เราอ้าปากออกนะคะ จะเจอรอยบุ๋มๆตรงหน้าใบหู ส่วนจุดอี้เฟิงนะคะ จะอยู่บริเวณหลังใบหู เวลาเราคลำนะคะ มันจะเป็นแอ่งลงไปพอดี สองจุดนี้นะคะ ให้กดจุดจุดละประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำสักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ทำแบบนี้ประมาณวันละ สามถึงสี่ รอบ หรือว่ากดจุดได้บ่อยตามต้องการ เทคนิคที่สองค่ะ แช่เท้าในน้ำอุ่นช่วงก่อนนอนประมาณ สิบห้า นาที เนื่องจากเท้าเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นลมปราณมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือตับและไต ซึ่งการแช่เท้าในน้ำอุ่นนะคะ สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและไตได้ดีอีกวิธีนึงเลยค่ะ และเทคนิคสุดท้ายค่ะ ดื่มชาขิงใส่เกากี้ จะช่วยบำรุงเลือดลมได้ดี หากดื่มเป็นประจำนะคะ จะช่วยให้เสียงที่เราเคยได้ยินดังๆในหูเนี่ยลดน้อยลงได้ แต่ถ้าหากว่าใครลองทำตามแล้วนะคะ แต่ว่าอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น แนะนำให้ลองปรึกษาแพทย์จีนนะคะ เพื่อวินิจฉัยอาการเพิ่มเติม และรักษาด้วยการฝังเข็มกันนะคะ เนื่องจากเป็นวิธีการรักษาที่เฉพาะทางมากกว่า การรักษาต่างๆนะคะ จะลงรายละเอียดได้ลึกมากกว่านั่นเอง ใครที่มีอาการเสียงในหูแบบนี้นะคะ แนะนำว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะส่วนมากนะคะ มันมักจะเป็นอาการเตือนที่มาก่อนโรคอื่นๆ ยิ่งทิ้งไว้นานจะยิ่งรักษายากมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครที่มีเสียงวี้ดเสียงวิ้งเสียงในหูแบบที่หมอเล่าให้ฟังกันบ้างไหมคะ มีอาการแบบไหนกันบ้าง เป็นมานานแค่ไหนแล้ว รักษาด้วยวิธีไหนอยู่ มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆอ่านกันได้นะคะ หรือใครมีเรื่องไหนที่อยากสอบถาม มีเรื่องไหนที่อยากให้หมอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวหมอจะหยิบยกมาทำคลิปให้ชมกันในตอนถัดๆไปนะคะ ฝากติดตามชมช่อง Meiny Harmony สาระสุขภาพดีจากศาสตร์พันปีแพทย์แผนจีนกับหมอเมย์กันด้วยนะคะ